ทุกคนคะนี่ขนมปังร้านสีฟ้านะคะทุกคนใกล้ดๆดูโฮมเลยนะทุกคนเราคืออดใจไม่ไหวจริงๆคือมันน่ากินมากนะเป็นเราจะมาลองชิมทัชไข่นะทุกคนคือมันน่ากินมากเราก็เลยอดใจไม่ไหวเราก็จะมากินให้ดูเลยนะคะทุกคน,นแ็ฮเกตหน้ามากเลยทุกคน กินกรไปไปสิกรับอ๋ออร่อยอ่ะกับกบบลับกลับไปคืนเตอร์จีเค็เคสีเ <c oughs> จ้วว่าอันนี้อร่อยกว่ากินกิอนให้หมดเลยนะฮ่มลอ,อกฟอยข้างล่างออก อ่ะลองชิมค่ะเยอะๆหน่อยลูกต้องกินถูกข้างในด้วยค่ะอีกคำข้างในมันเป็นไข่กินเยอะใหญ่ๆไข่ไข่ไม่กินละเบื่อไข่ไข่อะไข่อะทาร์ตไข่ลูกไม่ไม่ใช่ไข่ธรรมดาน้องว่าลองกินดู้นคือทาร์ตไข่หาชื่อมาละบุญนิ่มนุ่มหวานเนามาลองขอกินของน้องหน่อย คำสุดท้ายเอาให้หมดเลยมาซื้ออีกรอบอิ่มไหมคะอิมะอ่มเต็มกินสองทิ้งอิ่มแบบอีกรอบ